ดรเอิร์นฮาร์ดโทรมาเหรอ
Come on, answer.
ว่าไงครับ
Dr. Earnhardt?
ดรเอิร์นฮาร์ด
Oh, Daisy,
ฉันไม่ใช่ดรเอิร์นฮาร์ดนะ
Riley's alive.
ฉันไม่ได้จะบอกเดซี่ ว่าไลลี่ยังมีชีวิตอยู่ เจสันจริงเหรอ มันเป็นข่าวที่
Don't take off
น่าทึ่งมากนะ
Thanks. How's Lisa?
ลิซ่าเป็นไงบ้างล่ะ
How do you think?
เขาไม่เป็นอะไรหรอก
I'll let her know you called.
แล้วค่อยคุยกันใหม่นะ ขอบคุณมาก แค่นี้แหละ <laughs> โอเค Point in back Get to the communication center สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ โอเค ผมมายึด เอ๊ะ มาปีนเสาสิ ก่อนอื่นที่ผมจะไปปฏิบัติภารกิจนะครับ ก็จะ <coughs> มายึดฐานก่อนนะ โอเค ก่อนอื่นเลยผมจะ ตรวจตาดูว่ามีใครบ้าง หนึ่งตัว สองตัว จัดการไอ้ตัวข้างบนดีไหม โดนด้วยเถอะ เรียบร้อย headshot ปะ ทางสะดวกไอ้น้องเอ้ย กู up skill มาแทงหลังไอ้สัตว์ เรียบร้อย ตัดสัญญาณนะครับ ปะ เดี๋ยวขึ้นชั้นบน ฮึบ ว้าว เงินไอ้สัตว์ 29 เหรียญ ยิง <laughs> ง่วงนอนเหรอไอ้สัตว์ ล่วงเลย โอเค โอ้โห แม่งเยอะว่ะ ดูซิว่ามันจะทำอะไรนะ ก่อนที่เราจะไปปฏิบัติภารกิจก็ยึดฐานนี้ก่อนเนาะ ระเบิดไปกิน ว้าว อีกดอกนึง โอเค อีกทีนึง ไม่ตายไอ้สัตว์ เออ โอ้โหเห็นแล้วมึงเอ้ยทีนี้มัน ว่าไง ไอ้สัตว์ ยิงที่หัว อยู่ไม่ได้แล้วครับ กระโดดเรียบร้อย เฮ้ย เดี๋ยวมึงเจอ กูจะระเบิดมึงแถวนี้แหละ โดนไฟเผาตายเถอะมึง ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ อย่ายุ่งอย่ายุ่ง เฮ้ยอื้ออื้ออื้อเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  อย่ามายุ่งกับพี่ ถ้าน้องยังมีชีวิตอยู่ โอเคเรียบร้อย ง่ายๆสบายสบาย ไป ปฏิบัติภารกิจเลยเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โหไฟไหม้ อะไรวะชาโด อ้าว เหมือนมีปืน แฮนด์กัน อะไรวะ Special เฮ้ย นี่มัน ปืนอะไรวะ ทำไมมันแรงจริงวะ ปืนที่มันแต่งให้แล้วเหรอ ไม่เอาหรอก แต่งเองก็ได้ปืนอะ เหมือนว่าจะได้ช็อตกันนะครับจาก part ที่แล้ว โอเค มาเดี๋ยวผมจะใช้ปืนนี้นะครับเดี๋ยวแต่งปืนก่อน Red dot sight เอานี้ก็ได้วะ ปึ๊บ เรียบร้อย เอาไปแทนปืนอะไรดี เอาแทน ธนูดีกว่า ต่อไปก็ Assault Rifle นะครับ นี่ปืนใหม่นะครับ เพิ่งปลดล็อก Optical Sight เอ้า ไอ้เชี่ยซื้อผิดอัน ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ซื้ออะไรอีกดี นี่แหละ เหลือ 2,000 ละตังค์อะ โอเค sniper โอเค เดี๋ยว ใส่ที่เก็บเสียง แล้วก็ แม็ก สโคป นี่แหละ จริงๆเนี่ย ผมก็อยากจะใช้ ปืนนี้เพิ่งปลดล็อกมาใช่ปะ เอาไปดีไหม เอาไปแทนอะไรดีวะ MKG เหรอ Markman Sight โอเคก็ได้อยู่นะ ผมจะเอาไปแทนแมกนัมแล้วกัน ใช้ปืนกล2อันเลยมึงเอ้ยทีนี้ปะ เพราะภารกิจหน้านี่เราต้องไปบุกฐานใหญ่มัน พอสมควร คือว่า ภารกิจต่อไปนะครับ เราจะไปยัง ฐานที่เขาเรียกว่าอะไร เป็นฐานส่งข้อมูลนะครับ ของพวกมัน ซึ่งเราจะไปทำลาย เขาเรียกว่าอะไร ทำลาย ที่ส่งสัญญาณนะครับ เพื่อไม่ให้มันเนี่ย รู้ตัวเวลาเราไปยึดฐานมัน มันจะได้ไม่แห่มาจัดการเรานะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมจะขับรถไปนะ บืน เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ ใครมา เฮ้ย นักรบรักญาติ ปะ วู้ฮู้เฮ้ย เอ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้ สภาพอย่างนี้ขี่ไม่ได้แล้ว เฮ้ย แล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ย ที่รักเปล่าวะ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ละ เฮ้ย นักรบรักญาติอยู่เต็มไปหมด เบย เฮ้ย มึงมาทำอะไรกันวะ แหม มีจุดไฟแช็ก
We will clean this place of pirates.
สูบบุหรี่ เหม็นวะ
Citra promised.
ไปไกลตีนไหม Temple นะครับ เฮ้ย อะไรวะ ดอกไม้นะครับ เดี๋ยว ผมเอาแต่อาวุธหนักๆมานะครับ PArt นี้ โอเค เฮ้ย แหม ว้าว ถ้ามึงอยู่กันอย่างนี้ก็ เสร็จกูแล้วล่ะ โอเค สบาย ปิ้งย่าง ไม่ชวนกูนะมึง ปะ กูจะขี่รถอะไรไปได้วะเนี่ย อ้าว ไอสัตว์รถเสียเหรอ ถ้ารถเสียอย่างนี้มันก็เสร็จกูแล้วล่ะ จื้อเข้าไป เรียบร้อย ตายซะ โอ้โห แม่งรถพังมึงจะมาทำไมวะเนี่ย ไม่ได้เรื่อง ไม่ถูกใจเจสันบอดี้เลยนะมึง อุ้ย <laughs> ไอ้เหี้ย หักนิ้วก็กรึบดังกรึบครับ เฮ้ย มีหมู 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 ไอ้หมู กระหน่ำกระหน่ำ เรียบร้อย ขอเนื้อหน่อยครับ เนื้อหมู เนื้อหมู ขอบใจ เพ้อ เจอรถแล้ว โอเค PArt นี้อาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรสิ PArt นี้ อาจจะเป็นคลิป สุดท้ายของอาทิตย์นี้เหรอ น่าจะอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า ผมจะไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ ไปวัน พุธ นะ โอเค กลับอีกทีก็วันศุกร์ โอเค โอเค ถ้า พอมีเวลาหรือว่าไม่เหนื่อยจนเกินไปนะครับ ผมก็จะอัดต่อ อ้าว ไอสัตว์ทำไมแมปเล็กวะ <laughs> โอเค ทำภารกิจต่อ เฮ้ย อะไร ขึ้นไปเบย ฮึบ แล้วก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ Far Cry 3โอเค ดิฟขึ้นไปเลย yes กี่แรงม้าวะเนี่ยคันนี้ เฮ้ย ปะ ขึ้น ตะบี้ตะบันขึ้นไปแล้วครับ เฮ้ยสะพาน โอ้โหย เฮ้ย อ้าวเฮ้ย โอ้โห กูล่วงมาได้ยังไงวะเนี่ยกรึบกรึบ ปะ โอเค อีก400 เมตรนะครับ อ้าวด้านล่างมีอะไรวะ แหมมึงอยู่กันเต็มเลยใช่ไหม เฮ้ย ยิง แกล้งมันก็ไปแล้วเฮ้ยหลบหลบ <laughs> ไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด้านล่างมีคน มีหมาด้วย ปะ ไม่สนใจละกูรีบ โดดล่มไปเลยครับ เฮ้อ โดดไปทีก็ถึงเลย สบายสบาย
All right,
เอาไล่
unplug Hoyt's phones.
ถึงที่หมายแล้วสินะ Incoming Sam Baker Hello Sam นายถึงแล้วใช่ไหม
Hello, Sam.
นายต้องระวังนะ นายต้องเอา C4 ไปวางระเบิดหน้าถ้ำ โอเค แล้วพอนายจัดการ ระเบิดเสาสัญญาณมันได้อะ ก็ให้นายรอ เฮลิคอปเตอร์มารับ โอ เคประมาณนี้แหละ
This must be a restricted area. I'm not supposed to be here, so I don't think this uniform's gonna help.
โอเคปะ ได้เสียรู้เรื่องรู้เรื่องอย่างเงี้ย ตึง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 ดนตรีขึ้น ปะ เฮ้ยมีเถาวัลย์ กูทาซานนะเว้ย รู้จักปะ พี่อะมือหนึ่งกันปลายปีน เฮ้ยไม่ใช่แล้วไอ้น้อง เอาไงดีวะ เฮ้ย sniper กู เก็บเสียงนี่ว่ะ
Water is called mud.
Headshot โอเคมา ลุ้นกันนะครับว่าผมจะ เล่นได้ดีหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้าไอ้สัตว์ ใครใช้มึงเห็นกู หลบ ยุ่งแล้วครับสัญญาณแม่งดังแล้ว โอเคมา วิ่ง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 100 เมตรชายไอ้สัตว์หลีกไป อย่ามายุ่งไอ้เหี้ย เอ้าไอ้สัตว์ไม่โดน ยุ่งแล้วครับยุ่งแล้วครับไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเฮ้ย เดี๋ยวกูตายเดี๋ยว โอ้ยไอ้สัตว์ เกือบตาย อ้าวไอ้สัตว์เจอเสือ เฮ้ย เฮ้ยเสือ โดดหลบเร็ว เฮ้ยเหี้ยตกใจ เฮ้ย มอบมอบมอบเดี๋ยวพอมีเวลานะครับ ยิงเรียบร้อย ตายไปหนึ่ง สอง สาม โอเค มา ยังไงต่อดีวะ อุ้ย เฮ้ยไอสัตว์แทงหัว เฮ้ยมีเสือด้วยมีเสือ กึบ หักนิ้ว ไอสัตว์ ล้มล้มไอสัตว์ล้ม เก็บ20 เหรียญ ไป ลุยต่อครับ เสร็จกูเฮดช็อต โอเค ตาย
Those doors are made of steel.
โอเค ได้เวลาวาง C4 สินะ
Explosives will do the trick.
เฮ้ย โทรศัพท์รุ่นอะไรวะ โนเกียป่ะ โอเค เรียบร้อย
Yes!
ไปเข้าไปเลยนะครับ อ้าว รู้เรื่องอย่างเงี้ย รู้เรื่อง เฮ้ย แขกไม่ได้รับเชิญมาเต็มเลย โอเค ไอสัตว์ กระเด็นกระเด็น มึงออกมา ไอสัตว์ ไอปืนไฟ เออไอ้ยูโอ้โห เอ้า ไอสัตว์เอ้ย ตาย เดี๋ยว เอาใหม่อีกทีนะครับ ขออภัย ขออภัย ไอ้เหี้ย ปะ ต่อกันเบย เรียบร้อย โอ้โห แค่กระสุนก่อน เรียบร้อย อัดก๊อปปี้ หลับให้สบายนะพวก ยิงยิงยิงไอ้สัตว์ ออกมา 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 มึงออกมา มึงออกมา เฮ้ย เก็บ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 ชุดเกาะชุดเกาะ ไอ้เหี้ยเอ้ย เด็กข้างบ้านแม่งร้องอะไรวะเนี่ย กุมลังมัน บิดไว้บิดไว้ ขออภัย ขออภัย เสียสมาธิ มันเสียสมาธิ มันเสียสมาธิ โอ้โห ไอ้สัตว์เอ้ย ถ้าอยากไฟกับพี่ก็ได้ พี่ไม่เกี่ยงอยู่แล้วน้อง จ๊ะเอ๋ ว่าไงจ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยว reload reload อย่าให้กูรีรอ เก็บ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  เฮ้ย โอ้โห ใครโอ้โหเซอร์ไพรส์กูเหรอ ไม่เอาเซอร์ไพรส์งี้กูไม่เอา กูไม่เอา ไม่เอา โอ้โหเซอร์ไพรส์ด้วยการเอาถังน้ำมันมาให้กู กูไม่ยอม กูไม่ยอม ไอสัตว์ ตายโหงมึงอะ อย่ายุ่ง ไอเขาดก เอ้ย ไม่มีเขาอะตัวนี้ <laughs> reload reload แป๊บนึง ไป ขึ้นแบงค์บนครับ checkpoint checkpoint
Thing is huge.
มา
Better have enough explosives.
จัดการ จัดการเฮ้ยเหี้ยไม่โดน งานเข้าแล้วงานเข้าแล้ว เฮ้ยมันรู้เหรอ ไอ้เหี้ยหมาไอ้สัตว์หมา ไอ้สัตว์หมา ยิงยิงเรียบร้อยให้ช็อต ปะ เอาไงดี วิ่งไป นี่ ที่ส่งสัญญาณข้อมูลของพวกมันนะเดี๋ยววาง
We're about to have zero bars, Hoyt.
C4 ก่อน ถึง เวลาแล้วไอ้ฮอยส์
Sam, that's it. The C4's in place. Where are you?
โอเค reload แป๊บนึง เอาไอ้สัตว์ มึงมาทำไม เฮ้ย เดี๋ยวไอ้สัตว์ฮิวก่อนฮิวก่อน ไอ้สัตว์ มึงเจอ เฮ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง เดี๋ยวรอเฮลิคอปเตอร์มานะครับ ถ้าเดาไม่ผิด มึงเจอเอ้าเหี้ยไม่เป้าเป็นไงวะ กูขี้เกียจเคลียร์กับมึงแล้วนะเนี่ย อะไรมึงมาหมอบตรงนี้อะไรอะไร อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าเฮ้ยไอสัตว์มึงมาได้มึงมาได้กูก็สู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 ้กูสู้ headshot ฮ่าฮ่าฮ่ามึงสู้กูไม่ได้หรอก เป็นไงนะครับ ความเกรียนของผมความเกรียนของผม ไอสัตว์ตายสองคนเลยมึง อย่ายุ่งไอ้เขาดกไปละ ไปแล้วเนอะไอ้น้อง สองตัวมึงอะตายไป ยิงดักไปก่อนครับ ไอสัตว์ ไอสัตว์ ไปเฮลิคอปเตอร์มาแล้วไปละ วู้ฮู้ ไปแล้วนะพวก ไว้คราวหน้าค่อยเจอกันใหม่ ไปแล้วจะยิงอะไรพี่ ไปแล้วเนอะ ตูม Merry Christmas ไปแล้ว <laughs> สำเร็จ กับภารกิจนี้นะครับ โอ้ย โอเค มันมากเลยภารกิจเนี้ย กูโดดแล้ว เฮ้ย กลางล่ม กูยังไม่ทันโดดลงพื้น
Dennis, I found my brother.
เลยมึงจะโทรมาทำไม
He's alive.
เดนิส
I have a plan to kill him. He has my brother.
อะไรวะเนี่ย
Riley needs my help.
เจสัน นักรบรักญาติ
He's my brother.
จะเป็นกำลังเสริมให้นายนะ นายจำไว้ว่านายคือครอบครัวเดียวกันกับพวกเรา แบ็คโกล Go to talk Sam Go talk to Sam ไม่ใช่ Go to talk Sam อะไร โอ้ เฮ้ย วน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 ยูฮู กระโดดล่ม เฮ้ย ทำไมมันไกลจริงวะ โอเค สำหรับ part นี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไม่รู้อีกกี่วันว่าจะอัพคลิปต่อนะ เพราะว่า ตามที่บอกไว้ตอนแรกผมจะต้องไปต่างจังหวัดนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ say goodbye ไปแล้วครับ แล้วเจอกัน part หน้า